สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะคะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันตอนแลงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมาเว้า จะมาคุยเรื่องประเทศออสเตรเลียเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันเคยไปออสเตรเลียตั้งแต่อายุ 39 ปีเนาะ อันไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศออสเตรเลียแถวนิวเซาท์เวลส์เนาะค่ะ แล้วก็ควีนแลนด์เนาะค่ะพี่น้อง ไปอยู่ประมาณ 5 ปีเนาะ บัดนี้อันก็เลยจะมาคุยให้ฟัง ตอนนั้นอันอายุ 39 ปีเนาะค่ะพี่น้อง ตอนที่อันไป เอ้ย อายุ 29 ปีเนาะ ย่าง 30 เนาะค่ะ ตอนที่อันไปออสเตรเลียเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปอยู่กับสามีคนเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ไปใช้ชีวิตอยู่พุ้นประมาณ 4 ปีกับ 5 ปีเนาะ กะไปกะกลับมาเมืองไทยอยู่ บ่แม่นว่าบ่ได้กลับเลยเนาะค่ะ กลับไปใช้ชีวิตอยู่พุ้นเนาะ ไปแล้วก็กลับมาเยี่ยมเมืองไทย แล้วก็ไปอยู่หั้น แล้วก็แบบนี้เนาะ บางเทื่อก็ไปสวิต มาสวิตเซอร์แลนด์นำเนาะค่ะพี่น้อง โอเค อันจะเว้าให้ฟัง มันก็หลายปีแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าซุมื้ออันก็ว่ามันก็ยังมีอยู่ อันจะมาเว้าเรื่องห้องน้ำ ห้องน้ำบ้านเขาเนาะค่ะ แบบเขาเอิ้นว่า composting toilet compost อันเอิ้นถืกบ่ อันก็บ่ฮู้กัน เอิ้นว่า composting toilet อิหยังแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็คือว่าห้องน้ำแบบ ห้องน้ำแบบห้องส้วมสำหรับแบบบ่ต้องใช้น้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนมากในเมืองจะบ่ค่อยมีเนาะค่ะ จะเป็นในต่างจังหวัดของประเทศออสเตรเลียเนาะค่ะ ตอนนั้นอันไปนิวเซาท์เวลส์เนาะค่ะพี่น้อง อันจะไปแถวเมืองนิมบินเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่านิมบินเนาะ เมืองที่เขามีชื่อเสียงในเรื่องใบไม้เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเมืองนิมบินของประเทศออสเตรเลีย อยู่นิวเซาท์เวลส์เขาก็ทุกปีก็จะมีเทศกาล เขาเอิ้นเทศกาลมาดิกราสเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือเทศกาลแบบว่าสูบใบไม้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เขาก็จัดเทศกาลอิหยังแบบนี้เนาะ สองสามมื้อเนาะค่ะ ซุปีแบบนี้เนาะ โอเค อันจะมาเว้าเรื่องห้องน้ำแห้งเนาะ หรือ composting toilet เนาะค่ะ กะนี่แหละค่ะ อยู่เมืองนิมบินก็มีเนาะค่ะ บ่แม่นอยู่ในเมือง แต่ว่าเฮาหมายถึงว่าหมู่บ้านในเมืองน่ะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆ แม่นบ่ค่ะ เมืองสำหรับฮิปปี้เนาะค่ะ ฮิปปี้ <laughs> สูบใบไม้ แล้วก็แต่ว่าเป็นเมืองที่มีความสุขเนาะค่ะ บ่ คือแบบมีความสุขอีหลี แต่ว่าอันก็เคยไปใช้ชีวิตอยู่หั้นนะ เดี๋ยวอันจะเว้าให้ฟัง เว้าเรื่องห้องน้ำก่อน composting toilet ก็คือว่าห้องน้ำแบบแห้ง แล้วก็อนาคตข้างหน้า ปี 2 ปีผ่านไป เฮาก็สามารถเอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ย ใส่ต้นหมอกต้นไม้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส้วมบ้านเฮานั่นแหละเนาะค่ะ แต่ว่าแบบแห้งเนาะค่ะ โดยเขาจะใช้ มันก็จะมีโถส้วมนั่งธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาจะใช้ คือเฮาทำธุระเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะใช้ขี่เลื่อย เขาเอิ้น sawdust เนาะค่ะพี่น้อง กบไปเนาะค่ะ แต่คันเป็นคล้ายๆ กับแบบว่า ถ้ามันเป็นแบบ ถ้าเฮาบ่ได้ธุระหนักอิหยังแบบนี้ เฮาก็บ่ต้องกบก็ได้เนาะค่ะ บ่ได้เปลืองขี้เลื่อย แต่คันหนัก เฮาก็กบไป แล้วเฮาก็ใส่ทิชชู่แบบนี้ แล้วก็นั่นลงไปเนาะค่ะ เพราะว่าพวกนี้มันก็จะเป็น เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายไปเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง คือแบบอันกะไปบ้านของสามีคนเก่าแม่นบ่ค่ะ บัดทีนี้ลูกสาวเพิ่นกะจะไปเฮ็ดบ้านอยู่บนภูเขาเนาะค่ะ เขาก็เลยส่วนมากแม่นบ่ค่ะ ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใหญ่เนาะค่ะ เขากะ คือแบบน้ำไฟบ่ทันเข้าถึง เขาก็จะใช้น้ำจากภูเขาแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ได้น้ำจากภูเขาต่อมาใส่แท็งก์น้ำไว้แบบนี้แม่นบ่ค่ะ ไว้จะใช้แม่นบ่ค่ะ บัดนี้ไฟก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ บัดนี้ห้องน้ำเขาก็จะเฮ็ดเป็นห้องน้ำ composting toilet เนาะค่ะพี่น้อง คือห้องน้ำแบบนี่แหละ สามารถเอาไปใช้เป็นมูลเป็นปุ๋ยได้ในอนาคตข้างหน้า ปี 2 ปีข้างหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่ในสวนในการ์เด้นแบบนี้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ คืออันไปฮอดมื้อแรก อันก็ไปนอนใน มันมีบ้านเขาอยู่ แต่ว่าเขาก็เฮ็ดบ้านสำหรับผัวเมียเขานอนเนาะค่ะ ก็บ้านมันก็บ่ได้ใหญ่แฮงแม่นบ่ เฮาก็เลยต้องไปนอนใน camping van เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ไปนอนใน camping van เนาะ ในภูเขาอะแหละเนาะค่ะ บัดนี้ก็เลยถามสามีว่า โอ้ย ไปฮอดมื้อแรก ฉันปวดเยี่ยว ไปเยี่ยวหม่องใด <laughs> เพิ่นว่า พุ้นเด้ห้องน้ำไปพุ้น คันเธอปวดเยี่ยวซื่อๆ บ่ต้องไปเข้าห้องน้ำก็ได้เนาะ ถ้าเธอปวดถ่ายยังค่อยไปเข้าห้องน้ำ เธอปวดเยี่ยวเธอก็หาเยี่ยวแถวๆ นี้ไปก็ได้ เพิ่นว่า เพราะว่า <laughs> มันมีแต่ป่า มีแต่หยังเนาะค่ะ อันบ้านลูกสาวเพิ่นน่ะเนาะค่ะ มันก็มีทางเข้าบ้าน ถนนเข้าบ้านเขาก็เฮ็ดของเขาเองนั่นแหละเนาะค่ะ ก็เขาก็ใส่หินใส่หยังเฮ็ดถนนเข้าบ้านอยู่ แต่ว่าใน property เขาในบริเวณบ้านของเขานั้นก็จะเป็น คือแบบเป็นป่าเป็นภูเขาแบบนี้เนาะค่ะ เป็น private เป็นส่วนตัวแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ก็เลยสามีว่า เธอปวดเยี่ยวเธอก็เยี่ยวแถวๆ นี้แหละ แถว camping van นี่ <laughs> แถวหม่องรถนอนนี่นะ บ่ต้องไปเยี่ยวไกลดอก แต่ว่าคันเธอปวดถ่ายแบบนี้ จั่งค่อยเธอไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่หม่องใด ฉันสิได้ฮู้ว่าห้องน้ำอยู่หม่องใด เพราะว่าเขาให้เฮาไปนอนในแคมปิ้งแวนของเขา แต่ว่ามันก็ไกลจากเฮือนอยู่ประมาณ 500 เมตรเนาะ ก็บ่ไกลแฮงปานใด เขาบอกนี่เด้ทางไปห้องน้ำ <laughs> ทางเข้าห้องน้ำเขาคือจะเป็นทางคล้ายๆ ทางขึ้นสวรรค์เลยค่ะ แบบ <laughs> ทางขึ้นสวรรค์ คือเขาจะเฮ็ดแบบดีเนาะค่ะ แล้วมันก็อยู่ในอันนั้นเนาะ เฮ็ดบันไดอันขึ้นไป ย่างกันไปหาห้องน้ำแบบนี้ ย่างกันไป ย่างขึ้นไป วนๆ วนๆ ขึ้นไป <laughs> บัดนี้ก็ แล้วก็ยาวเด้ บ่แม่นน้อยๆ เนาะ แล้วเขาก็เฮ็ด คือคล้ายๆ ห้องน้ำนั่นแหละ เหลี่ยมๆ น้อยๆ เฮ็ด เอาไม้เอาหยังเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ แล้วข้างในก็สิมีคล้ายๆ โถส้วมเนาะค่ะ คล้ายโถส้วมปกติเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีถังอยู่ใบหนึ่งสำหรับใส่อันนั้น ขี่เลื่อยเนาะค่ะ แล้วก็จะมีทิชชู่แค่นั้นเองเนาะค่ะ คือแบบว่าเฮาถ่าย ตอนไปใหม่ๆ ฉันก็ว่า ดาริ่ง เขาเฮ็ดจั่งใดนี่ อุ้ย มันมีแบบนี้นำบ่เหรอ ประเทศออสเตรเลีย ว่าซั่น <laughs> เอา เธอก็ถ่ายแล้วก็ ถ่ายแล้วก็เอานั่นน่ะ ขี่เลื่อยนั่นแหละ อันนั้นกบลงไปแค่นั้นแล้วก็แล้ว แต่ว่าฉันสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง ฉันไปใช้ ที่มาเว้าให้ฟัง เพราะว่าเฮาก็เคยไปใช้มาแล้วเนาะ เฮาก็ไปใช้ ไปอยู่ในหั้นเป็นเดือนเนาะค่ะ พอดีไปเที่ยวออสเตรเลียตอนนั้นกับสามีเนาะ ก็ไปพักกับลูกสาว เขาก็เลยให้นอนแคมปิ้งแวนเนาะค่ะเนาะ รถนอนแบบนี้เนาะค่ะ เฮาก็เลยต้อง เพราะว่าลูกสาวเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะ เขาแบบว่าซื้อที่แล้วเขาก็ในภูเขาเนาะ แล้วเขามาต้นหมอกต้นไม้ก็หลาย แล้วเขาก็เฮ็ดเฮือนกับหมู่เขา เฮ็ดเฮือนแบบเป็นเฮือนใหม่เนาะ คือแบบเฮ็ดง่ายๆ เนาะ พวกวัยรุ่นน่ะเนาะ เขาพากันเฮ็ดเฮือนเนาะ เขาก็เฮ็ดซอยกันแบบนี้แม่นบ่ เขาก็ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ของเขาอะแหละ ที่เขาซื้อในที่ของเขาน่ะ มาเฮ็ดเฮือน ตัดประมาณสองสามต้นเนาะ เพราะว่าต้นไม้มันใหญ่เนาะ แต่ว่าต่างประเทศอะ เวลาจะตัดต้นไม้ เขาก็ต้องไปขออนุญาตรัฐบาลเนาะค่ะ ต้องมีใบแบบนี้เนาะค่ะ แล้วอีกอย่างเวลาเขาตัดต้น เขาก็ต้องปลูกทดแทนนำเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ แบบนี้ โอเค นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ที่อันมาเว้าให้ฟังก็เพราะว่า คือเฮาเคยไปเจอแบบนี้มาแล้วค่ะพี่น้อง ว่าประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใหญ่แฮง 25 เท่าของไทยแลนด์เนาะ ของบ้านเฮาเนาะ ใหญ่ 25 เทื่อของบ้านเฮาเนาะ แบบนี้เนาะค่ะ ส่วนมากคนประเทศออสเตรเลียก็ ก็บ่อยากไปเที่ยวไสก็เที่ยวแต่ในบ้านเขาน่ะ เที่ยวแต่ในประเทศเขาน่ะ ก็มีแคมปิ้งแวน มีรถแคมปิ้งแวนแบบนี้ก็เที่ยวไปเรื่อยๆ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเราจึงค่อยหลบมาบ้านเทื่อหนึ่ง ก็ได้เที่ยว ขี่รถเที่ยวไปเรื่อยๆ ขี่รถนอนเที่ยวไปเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าหม่องแต่ละหม่องก็งาม สวยงามแตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับอันนะ ประเทศออสเตรเลียก็น่าอยู่เนาะ แล้วแบบพวกธรรมชาติ พวกหยังก็สวยงาม พวกสัตว์ พวกแอนิมอลก็ยังหลายแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็อย่างทะเลบ้านเขาก็สะอาดนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคือแบบเว้าง่ายๆ ซะลมมันพัดไปทางอื่นหมด มันก็เลยแถวทวีปนั้นก็คือทะเลมันจะสะอาดเนาะค่ะ พุ้น ไปทางอินดอกอินเดียไปพุ้นเนาะค่ะพี่น้อง ไปทางพุ้นเนาะ <laughs> อะไรค่ะ คือน่าอยู่เนาะ น่าอยู่ บัดทีนี้ ตอนแรกน่ะ เฮาไปเที่ยวหาลูกสาวเพิ่นก่อน เฮาบ่ได้ตั้งใจสิไปอยู่ออสเตรเลียกันเนาะค่ะพี่น้อง ตอนกับสามีเก่าน่ะ บัดทีนี้พอสามีไปเที่ยวรอบนี้ล่ะ บัดทีนี้เฮาก็เลยพากันเข้าไปในเมืองนิมบินน่ะ พอดีเมืองนิมบินเขาประกาศ ในเมืองน่ะ เขาประกาศขายร้านซักผ้าแม่นบ่คะพี่น้อง บัดทีนี้แฟนฉันน่ะ นางก็เลยอยากซื้อ แต่ว่านางบ่ฮู้ว่าลูกเขยนางกำลังซื้อได้เดือนหนึ่ง แต่ป้ายประกาศขายน่ะ เขาก็ยังอันนั้น เขาก็ยังติดไว้สำหรับขายอยู่ เขาบ่ทันได้เอาออก บัดนี้พอนางมาเว้ากับสามีอะ มาเว้ากับลูกสาวว่า ฉันเห็นในเมืองนะ เขาประกาศขายร้านซักผ้า ฉันอยากซื้อ ฉันอาจจะมาทำธุรกิจอยู่นี่ แล้วก็อาจมาอยู่ออสเตรเลียกับอันนาเนาะ แฟนคนเก่าเอิ้นชื่อว่าอันนาเนาะ บัดนี้ลูกสาวก็เลยว่า โอ้ย รีบเขาซื้อแล้ว ก็คือว่าแฟนเขาน่ะซื้อแล้ว เพิ่งซื้อไปได้เดือนหนึ่งเอง พ่ออยากซื้อบ่ สิขายต่อให้พ่อ ลูกสาวก็เลยว่าจั่งซี้นะ บัดทีนี้แฟนฉันก็เลยว่า เออ ซื้อ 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 เธอซื้อเท่าใด เดี๋ยวฉันสิซื้อต่อ บัดทีนี้สามีก็เลยตัดสินใจซื้อร้านซักเสื้อผ้าในเมืองเนาะค่ะพี่น้อง ร้านซัก บ่ได้รีดเนาะ ซักอย่างเดียวเนาะ ซักแล้วก็อบแห้งแบบนี้เนาะค่ะ นางก็เลยตัดสินใจซื้อร้านซักเสื้อผ้าในเมือง เฮาก็เลยย้ายไปอยู่ออสเตรเลียกันจากเมืองไทยเนาะ บัดทีนี้นี่แหละ ในการจุดเริ่มต้นว่าไปเยี่ยมลูกสาวก่อน เอาไปเอามาเฮาเห็นนั่น เพิ่นเห็นกิจการขายร้านซักผ้าเนาะ นางก็เลยซื้อ บัดทีนี้เฮาก็เลยต้องอยู่ออสเตรเลียกัน เพราะว่าเฮาเปิดกิจการร้านซักอบเนาะ บ่ได้รีดเนาะค่ะพี่น้อง ซักอบแบบนี้ แท้จริงนะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก เพราะว่าเฮามีหน้าที่แค่ว่า ก็คือคนเขาจะมาซักเสื้อผ้าเองเขาเนาะค่ะ แบบเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าคนใดเขาก็ขี้คร้านเฮ็ด นี่อันปวดหัว ปวดหัวท้องเมน คนใดเขาขี้คร้านเฮ็ดเขาก็จะให้เฮา 5 เหรียญแบบนี้แม่นบ่ค่ะ ให้เฮาซักแล้วก็อบแล้วก็พับให้เรียบร้อยเลย แล้วเขาก็สิให้ค่า เอาเงินไว้สำหรับหยอดซัก แล้วก็สำหรับปั่นแห้งไว้นี่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ นั่นแหละ ก็ส่วนมากก็จะมีคนเขาซักเองเขา นอกจากบางเทื่อโรงแรมอิหยังแบบนี้ เอาเสื้อผงเสื้อผ้ามาไว้ให้แบบนี้แม่นบ่ค่ะ เขาก็สิให้อันเฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ก็ตะกร้าละ 5 เหรียญ ตะกร้าละ 5 เหรียญ <laughs> อันก็เลยได้รายได้เสริมไปนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ ดีกว่าเฮาอยู่ร้านซื่อๆ บางเทื่อลูกค้าเขาก็มาเที่ยวในเมืองกัน เขาขี้คร้าน เขาก็ไปกินกาแฟ เขาก็เอาถิ่มไว้ให้เฮา 5 เหรียญ แล้วก็ค่าซักค่าหยังเขาก็ถิ่มไว้ต่างหากแม่นบ่คะ พอเขาไปกินกาแฟลบมา เสื้อผงเสื้อผ้าก็แล้วเรียบร้อย แล้วเฮาก็พับใส่ตะกร้าให้เขาเรียบร้อย อันนั้นเป็นอีก เดี๋ยว <laughs> เอาไว้อันหลังเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้อันจะมาเว้าเรื่องแค่ว่า composting toilet นะคะพี่น้อง คือแบบห้องน้ำที่สามารถรีไซเคิล <laughs> มาเป็นปุ๋ยในอนาคตได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ประเทศออสเตรเลียยังมีค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ ทุกวันก็ยังมีค่ะ บ่ได้มีในเมืองนะคะ จะมีใน อาจจะเป็นแคมปิ้งแวนบางเพจบางที่อาจจะมีเนาะ แถวต่างจังหวัดแบบนี้ส่วนมากก็จะมีเนาะ เพราะว่าคนเขาจะมักไปซื้อที่ในคอมมูนิตี้แบบนี้เนาะค่ะ แบบ คือประเทศออสเตรเลียนะ มันเป็นประเทศที่ใหญ่ แล้วก็ป่า แล้วก็พื้นที่อิหยังก็หลายแบบนี้เนาะ ส่วนมากคนก็จะไปจับจองซื้อที่ในคอมมูนิตี้แม่นบ่คะ แล้วก็เขาก็ คือคอมมูนิตี้มีห้าคน 10 คน หรือว่า 20 คนแบบนี้ก็แบ่งกัน แบ่งที่ดิน แบ่งหยังกันอยู่แบบนี้เนาะค่ะ ส่วนมากคนอยู่แบบนั้นเขาก็ และอีกอย่างเขาซื้อที่แบบนั้น มันบ่ได้ซื้อแพงแฮง แต่ว่าแล้วเขาก็จะเฮ็ดบ้าน เฮ็ดบ้านอยู่แบบง่ายๆ แล้วก็จะเฮ็ดห้องน้ำทำนองนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เฮ็ดห้องน้ำแห้งแบบใส่ขี้เลื่อยเนาะค่ะพี่น้อง อันนั้น เพราะว่าคนประเทศออสเตรเลียแถวต่างจังหวัดเขาจะมักปลูกผักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อนาคตข้างหน้าปลูกของกินเองนะ <laughs> ปลอดสารออร์แกนิกแบบนี้เนาะค่ะ คืออนาคตข้างหน้า ปี 2 ปีข้างหน้า เขาจะสามารถเอาคอมพอสตัวนั้นมาใส่ต้นหมอกต้นไม้ได้แบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ใส่ไม้พอกไม้ผล ไม้ยืนต้นนี่หยังแบบนี้ได้เนาะค่ะ อันปวดหัว ปวดหัวเมน โอเคค่ะ มื้อนี้อันมาเว้า composting toilet ของประเทศออสเตรเลียให้ฟังเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังกะพยายาม อันกะอยากจะเว้าให้ฟัง แชร์ประสบการณ์ให้หมู่ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า เฮาเคยไปหม่องหั้นหม่องนี้หลายสิ่งหลายอย่าง เฮาเคยเฮ็ดหยังมาแหน่แบบนี้เนาะค่ะ <laughs> เรียนรู้ได้ฮู้สิ่งใหม่ๆ ไปเรื่อย เมืองไทยเฮาก็บ่ได้มีเด้อค่ะแบบนี้ สมัยก่อนอันเป็นเด็กน้อยเฮาเคยไปก่นดินถ่ายอยู่เนาะค่ะ ไปเอาเสียมไปก่นขุมถ่ายอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าพูดถึงเรื่องประเทศออสเตรเลียเนาะค่ะ แต่ซุมื้อนี้บ้านเฮาก็บ่มีแล้วเนาะค่ะ เขาจะมีห้องน้ำห้องส้วมกันหมดซุคนแล้ว เว้าถึงเมืองไทยเนาะค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวอย่าเว้าโดน พ้อกันวิดีโอหน้า <laughs> เอาเว้าเรื่องสั้นๆ มื้อนี้เนาะค่ะ เรื่องสั้นๆ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ